สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีทรอนสิทธิ์นะครับ ก็เนี่ยฮะเราได้ทำปลัดขิกนะครับเถาวัลย์ผูกเสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้ติดทองนะ ผมไม่ได้ติดทองแบบนี้นะครับ ไม่ได้ติดทองแบบนี้ก็คือ ลูกค้าเอาก็มอบไปด้วยทอง1แผ่นนะครับ เพื่อไปให้อาราธนาเชิญเองติดเองนะครับ เป็นสิริมงคล นะครับ แก่ผู้บูชา ค้าขายนะฮะเนี่ย ดูนะครับเนี่ยอันนี้ที่เพิ่งได้ทำนะฮะเพิ่งทำ อันนี้ก่อนน่าจะเป็น เถาวัลย์คนละพันคนละแบบนะครับ พอดูสีมันต่างกันเลย พอทำออกมาแล้วนะฮะ อันนี้เป็นเถาวัลย์หลงนะครับเถาวัลย์หลงคือเถาวัลย์พันซ้ายนะฮะอันนี้คือไม้ประตูเงินประตูทอง แกะเป็นปลัดขิกนะครับ มีตัวเดียว นะครับ และอันนี้ก็สีตัวนี้ก็ปลัดขิกเถาวัลย์ผูกนะครับ ปลัดขิกเถาวัลย์ผูกเช่นกันทั้งสองฝั่ง มีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ขอย้ายฝั่งอาจจะได้เห็นชัดๆนะ ชอบชิ้นไหนทักได้ นะครับ ดูได้เลย นะฮะชอบชิ้นไหนทักได้ อันนี้จะออกโค้งหน่อยชิ้นนี้สวยนะ สวยมากชิ้นนี้ดูลายเลย <laughs> สวยมากๆเลย สวยดิ ลายงาม แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะครับ ก็ ทักได้นะฮะเนี่ย ปลัดขิกเถาวัลย์ผูกนะครับปลัดขิก ไม้ประตูเงินประตูทองนะครับ แล้วก็ปลัดขิกเถาวัลย์หลงเถาวัลย์หลงคือเถาวัลย์พันซ้ายนะครับ ปกติเถาวัลย์พันขวา นะฮะ ชอบชิ้นไหนทักได้มีแค่8ตัวครับ นะฮะเป็นเถาวัลย์ผูกนะครับ ราคาก็ย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับ แล้วแต่ความชอบ และรับประกันว่าเถาวัลย์ผูกแท้นะครับ 100% รับประกันเลยว่าผูกแท้ 100% นะครับ นะฮะ โอเคขอบคุณมากครับอ๋อถ้าเห็นใน YouTube สนใจนะครับ เพิ่มเพื่อนนะฮะ เพิ่มเพื่อนจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์นะครับ ในเฟซนะฮะหรือค้นหาดูได้นะฮะตามชื่อที่บอกไปนะฮะจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ แล้วก็เบอร์โทรสายตรงนะครับ 061-918-5753 061-918-5753 เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนใน ID Line ได้ ถ้าสนใจสินค้าใน YouTube หรือ ช่องทางไหนๆที่ผมลงและลูกค้าเห็นขอให้แคปภาพไว้ด้วย เพื่อการที่จะได้รู้ว่าสินค้าชิ้นนี้ยังอยู่หรือไม่นะครับ นี่ ดูให้ดูอีกทีดูสวยไหม อันนี้เป็นลายของเขาด้วยแล้วก็แกะ นะฮะอันนี้ตัวนำฤกษ์ ตัวนำฤกษ์ ตัวแรก เพราะว่าจะแตกตัวนำฤกษ์แตก แต่ก็สวย ใครชอบก็ทักได้นะครับ เป็นเถาวัลย์ผูกแท้นะครับ ถ้าลูกค้าที่ติดตามผมอยู่จะรู้นะฮะเพราะเราตัดแล้วเราถ่ายภาพลงโพสต์ด้วยนะครับ ก็จะรู้ อ่ะโอเคขอบคุณมากครับ อ๋อหรือว่าจะดูในกลุ่มในเพจก็ได้นะครับเก้าไม้มงคลกาฝากของดีธนสิทธิ์ทั้งกลุ่มและเพจชื่อเดียวกันครับเก้าไม้มงคลกาฝากของดีธนสิทธิ์ ขอบคุณครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์เก้าไม้มงคลกาฝากของดีธนสิทธิ์ขอบคุณครับ